Producer หนุ่มครับอนันดา เอเวอริงแฮมครับอัปเดตความคืบหน้าซีรีส์รักนี้ชั่วนิจนิรันดร์ว่าเดินหน้าถ่ายทำไปได้กว่า 30% แล้วนะครับเจ้าตัวก็ค่อนข้างพอใจกับส่วนที่ถ่ายทำไปแล้วเผยนะครับว่ามีการพูดคุยกับผู้กำกับตลอดเวลาเพื่อให้การทำงานเป็นไปอย่างราบรื่นและก็ได้ผลงานออกมาดีที่สุดครับ
น่าจะประมาณ 30 30 40น่าจะปิดกล้องอีกประมาณเดือนครึ่งเดือนประมาณเอ้ยไม่2 เดือนประมาณ 30%ละครเราไม่เหมือนชาวบ้านอยู่แล้ว แล้วก็จากที่ผมดูอยู่เนี่ยคือมันเป็นเรื่องปกติที่มันต้องมีการปรับจูนนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่ ภาพรวมๆที่ผมเห็นอยู่ตอนนี้ผมค่อนข้างชอบนอกเหนือจากคุณภาพที่เราดึงมาจาก ระบบการถ่ายของ หนังโรงเนี่ยหนังใหญ่เนี่ยคือผมอยากได้ อรรถรสที่มันยังเหมือนไอ้เรื่องเดิมที่มันแบบมันกระชาก อารมณ์มันทำให้เราร้องไห้ทำให้เราซึ้งอะไรเงี้ยซึ่งตรงนั้นเนี่ยพอผมเห็นฉากดราม่าบางอันเนี่ยผมก็แบบขนลุกเหมือนกันว่าแบบ เฮ้ยไม่ธรรมดา
มีการพูดคุยกับผู้กำกับเพิ่มเติมในส่วน
ตลอดครับ คุยกันปรับทุกข์กันช่วยกันอะไรเงี้ยเป็นเรื่องปกติบางวันเขาอยู่กองถ่ายกันเขาถ่ายกันอยู่ผมก็กลับไปที่ ห้องตัดแล้วก็ไปนั่งตัดกับคนตัดอะไรเงี้ยเรียงช็อตเพื่อที่ตอนเขาถ่ายเสร็จก็ได้กลับมาเราจะได้มานั่งคุยกันว่าแบบ อ่ะผมลองเรียง ช็อตที่พี่ถ่ายมาแล้วนะความรู้สึกผมมันขาดนี่ อันนี้ดีอันนี้ไม่ดีอะไรเงี้ยฮะ
เรียกได้ว่าพิถีพิถันในทุกขั้นตอนการทำงานนะครับ เพื่อคุณภาพที่จะส่งออกสู่คนดูขนาดนี้รับรอง on air เมื่อไหร่ติดกันทั่วบ้านทั่วเมืองแน่นอน